Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ค่ะ อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะคะ
อ้าว
วันนี้นะคะออมเล็ตจะมาสอนหนังสือน้องนะคะ มาเราเริ่มกันเลยดีกว่าออมเล็ต
อันนี้อะไร
หน้าแรกเลยนะ
มือ
ทำไมพี่ออมเล็ตต้องถือไม้แขวนเสื้อด้วยคะลูกฮะทำไมอะคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไหนตอบแม่อุ๊ดหน่อย ทำให้ดูแบบดุดันอะไรเงี้ยใช่ไหม
ไม่ใช่
น้องจะได้ไม่ต้องเกรงใจใช่ไหม
ลูกปวดมือ
อ๋ออ่ะเริ่มแรกบทแรกเลยนะ
มออือนอมือ
มอ
เดี๋ยวนะมอ
มออือนอมือ
มออือมือ
มออือนอมือ
เออมออือนอมือก็ได้อ่ะต่อไปค่ะต่อไป ต่อไปค่ะอันไหนคะ
ชออือนอชื่อ
เออชออือนอชื่อนะโอ้ต่อไปค่ะ
ชอ
อือ
อือนอชื่อ
ไม่โทร
ชื่อ
ซื้ออ่ะจริงๆต้องอ่านซออือซื้อไม่โทรซื้อนะคะอ่ะต่อไปค่ะ
กออี
งอ
งอ
กิ้ง
กิน
ไม่โทร
ไม่ชอกิน
กิ้งอะไรคะ
กินกือ
เออกิ้งกือนะคะ
อันนี้อะไร
คุณครูไม่ต้องตีเลยนะคะเพราะว่าอ่านเก่งมากอ่ะ
หูอื้อ
หูอื้อไม่สะกดเหรอสะกดไหมไม่ต้องสะกดนะอ่านได้เลยอ่ะต่อไปค่ะ
ฉือ
ถอนะคะ
สออือนอฉือ
ถออืออถือได้ไหม
ถออือถือแค่
ได้ไหม
สออือฉือ
นี้จบ
ถออือถออืออ
แต่ที่โรงเรียนมันสะกดถออือถือ
ฉือ
ถออือถือนะแต่น้องสะกดถออือนอ
ถือ
โอเค
ไม่หนูคำนี้สออือฉือ
โอเคตามนั้นค่ะ ใช่ไหมต่อไปนะคะต่อไปค่ะ
อันนี้หนูไม่รู้อ่ะ
ก็เมื่อกี้สะกดไปแล้วไงคะถออือถือซอ
ชออือนอชื่อ
ไม้เอก
ชื่อ
เออทำไมเก่งอย่างนี้อ่ะเขาต้องอ่านว่าซออืออซือไม่เอกซื่อหรือซออือซือไม่เอกซื่อนะคะต่อไปค่ะ
ยือ
ดื้อ
ยอจอ
อันนี้ใครเป็น
จออือนอจื้อ
อันนี้คือใคร
ดออืออดื้อนะ
อันนี้ใครเป็น
ก็ต้องเป็นออมเล็ตอะดิ
ใช่
หรือว่าเชเบต
พี่แม่
โอเคพี่ออมเล็ตนะดออือดือไม่โทดื้อหรือดออือดือไม่โทดื้อนะคะต่อไป
อันนี้อะไร
คนนี้ใครคนนี้ชอบทำอย่างเงี้ยประจำอะใคร
เคเว
พี่
น้องเชเบตนั่นแหละ
ไม่พี่อแม่
พี่ออมเล็ตกับพี่ออมเล็ตโอเคมาต่อไป
ทำไมถึงแม่อุ้ชอบพูด
อ่านต่อ พี่ออมเล็ตเสียใจไหม
ค่ะ
เสียใจไหม
อาหารเช้า
เอา มันมีตรงไหนเล่านี่แสดงว่าดูรูปใช่ไหมออมเล็ต
ใช่
มันอ่านว่าอะไรคะออมเล็ต
มื้อเช้า
สะกดให้น้องฟังดิ
มือ มออือนอมือ
ไม่โทรมือ
ชอ อือมือ
มออือมือ
มอ มือ
มื้อเช้านะหรือเรียกสั้นๆว่าอาหารเช้าโอเคตามรูปภาพโอเคต่อไปเรามาฟังเสียงยาวๆกันนะเดี๋ยวพี่ออมเล็ตจะอ่านให้ฟังนะน้องเชเบตอ่านตามนะ
มื้อเช้า มื้อเช้า อ่ะไม่ ไข่จุ๋น
ไม่พูดตามพี่ไข่ตุ๋น
ไข่จุ๋น
ต่อไป
กุนเชียง
อุ่นเชียน
อุ่นเชียง
ต่อไป
กลิ่นชุน
กลิ่นชุน
กินฉุนค่ะลูก
กลิ่นฉุน
ลูกพี่พูดกลิ่นฉุน
ชออุดนอฉุน
ม้าหมุน
หมาหมุน
ต่อไปอันนี้นะออมเล็ต
จุดวิ่งไปจุดจุด
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะลูกจะ เอาใหม่ต่อไปค่ะ
จุดจุด
เชอร์เบตเบาๆ
เบาๆค่ะไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวพี่ออมเล็ตจะสอน
ตุ๊กตุ๊กวิ่ง
จุดจุดวิ่ง ไปเขียนจะจุดจุด
ต่อไป
ไปเสียงดังตุ๊กตุ๊ก
ไปเขียนจะจุดจุด
ตุ๊กตุ๊ก
จุดจุด
วิ่ง
วิ่ง
มา
มา
เสียงดังตุ๊กตุ๊ก
เขียนจันจุดจุด
ตุ๊กตุ๊ก
จุดจุด
วิ่งไป
วิ่งไป
วิ่งมา
วิ่งมา
เสียงดัง
เขียนจัน
ตุ๊ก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 
จุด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 
ไหนน้องเชเบต น้องเชเบตพูดตามแม่อุมองกล้องเร็ว ตุ๊กตุ๊ก
จุดจุด
เอาออมเล็ตพูดเร็วตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก
เชเบตพูด
จุดจุด
ตุ๊ดตุ๊ดคืออะไร
ตุ๊กต่อตุ๊กผู้ชายอ่ะ
จุดจุด
ตุ๊กตออุกอตุ๊ก
จุด
อันนี้มันเสียงแต่นะ
ตุ๊ด
จุด
อุ้ยแม่อุพูดผิดว่ะ
ตูด
ตุ๊กตุ๊ก
จุดจุด
เอาดีๆเชเบตเชเบตแกล้งหรือเปล่าเดี๋ยวเพื่อนๆเขาถามว่าเชเบตแกล้งหรือเปล่าตออุกอตุ๊ก
ตออุกอจุด
ชุดเหรอ
ตุ๊กตุ๊ก
จุดจุด
โอเครู้เรื่องนะนี่นะเขาอ่านว่าตุ๊กตุ๊กแต่น้องเชเบตพูดว่าอะไร
ชุกชุก
จุดจุด
พี่ออมเล็ตพูดไม่ได้พี่ออมเล็ตผิดนะ
ตุ๊กตุ๊ก
ต่อไปอะไรคะ
มึง
พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
อันนี้ตัวอะไรคะ
พอแล้ว พอแล้ว
อันนี้ตัวอะไร
จระเข้
จระเข้ใช่เหรอ
จระเข้
ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ให้น้องพูด
ไดโนเสาร์
ฮะ
ไดโนเสาร์
จระเข้แปลว่าไดโนเสาร์ป๊าป๊า <laughs> พูด
แบบนี้ ป้าชดา
อะไร
จระเข้
จระเข้
ใช่
ออมเล็ตปลาฉลามภาษาอังกฤษอะไรคะ
crocodile หรือว่า alligator
เอา ปลาฉลามฉลามอ่ะ dolphin
Dolphin.
สือเปล่าป๊าป๊า Shark ใครร้องเพลง Baby Shark มาร้องเพลง Baby Shark ให้แม่
พี่
นะนั่ง
พูดพี่
เดี๋ยวแม่อูจะให้ออมเล็ตกับเชเบตร้องเพลง Baby Shark นะอ่ะ
Baby shark จุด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  Baby shark จุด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 
ออมเล็ตเต้น มา
Baby shark จุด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  Baby shark
เออ
Mommy shark จุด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  Mommy shark จุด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  Mommy shark จุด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  Mommy shark ป้าเบียร์ shark จุดจุดจุดป้าเบียร์
ต้องทำเสียงดุๆหน่อย
shark จุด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 ป้าเบียร์ shark จุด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 ป้าเบียร์ shark มามามา
หมาโมโม หมาโมโมพ่อเอ็ม โอ้ตายแล้ว โอเคนะคะสำหรับคลิปนะคะ
นี่
อันไหนคะ ไม่เป็นไรออมเล็ตโอเคแม่อุขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะโอเคนะคะแม่อุขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อุขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนพูดตุกๆให้ฟังหน่อย
ไม่เอาแล้ว
เอาเร็วๆขอครั้งเดียว เฌอเบ็ทล่ะ
จุดจุด
โอเครู้เรื่องจบนะ
จุดจุด
โอเครู้เรื่องจบนะคะบ๊ายบายค่ะ